สวัสดีครับสวัสดีบ่าวทองคำสิไปไสครับนี่
สวัสดีครับ ไปหาเลาะครับหาเลาะ
โอ้ได้ยังไปเนาะเหมือนนี่เนาะ
เอา นี่ครับไปฝากเพื่อนเพื่อน
มันฝรั่งเด้
มันฝรั่งครับ
โอ้ หัวหน้านี่เด้หัวหน้าปลาเกี้ยวเด้
มันฝรั่ง
หน้าปลาเกี้ยว ได้ยังไปฝากเพิ่นนี่
หอม
โอ้หอมหัวใหญ่ครับผม ข้างนี่เด้คือมันอยู่ในกระสอบ
ครับโอ้ยอันนี้
กะลำ
กะลำครับผม
กะลำกะลำ สิไปไสกว่าครับเนี่ย
โอ้บุญล่ะครับผมหาอยู่หากินครับผม
หาอยู่หากินเพิ่นก็กังหันลมเขาใหญ่พุ่น
ครับออกไปแล้วครับ
ครับ
โอ้เสือคือกันนะวะ
ทีมงานครับทีมงานนี่ เราลงเบียร์ซอยด้วยนี่
โอ้ลงเบียดดีครับบ่าวผู้ไทย
ลงเบียร์ไว้เร็ว ลงเบียร์ไว้เร็ว
<laughs>
ลงซอยเลย
อ้วน ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ หนุ่มอุบลลูกอีสานครับมื้อนี้ก็สิไป เยี่ยมไปยามหมู่เพิ่นอยู่เทิงภูเขาครับพี่น้อง อยู่เทิงภูเขา นี่ก็ไปกัน4คนครับ ก็มีบ่าววินบ่าวทองคำกับปลาเกียวครับพี่น้อง หนุ่มอุบลก็ สิไปน้ำเพิ่นครับ ไปชมบรรยากาศทั้งภูครับมื้อนี้ก็มีของฝากของตอนเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือไปคือเก่าครับ ชมนำกันได้เลยครับ เป็นยัง
ดับไหม
ตาย โหไปเลยเดี๋ยว
มันมอเตอร์มันจัดปะตัว ของเจ้ามันดับบ่
บ่ กดสวิตช์เปิดใหม่ตัวปิดแบตเปิดใหม่ตัว
เปิดแล้วเปิดปิดแล้ว
ตายเลยครับรถ โอ้สั้นพะโลเว้ย เนาะ
โอ้
มอเตอร์ใหม่นะครับ
โห
<laughs> ใช่ไหน จูงไปติ แต่จูงน้ำทางเรียบกับพ่อแห้งแล้วเนาะ <laughs> จะชูขึ้นโน่นอีกโอ้ ครับ
โอ้ยที่เรามันสิได้ไหมอีก
ใช่แล้วพวกพญาทอง
คนเขาเจ้ารถมัน รถจอดเขาเจ้าขึ้นเทิงมันน่ะ โอ้บิดขึ้นได้ทีน่ะ
ได้แล้วเนาะ
ว่ายขึ้นแห้งแท้
ว้ายรถของแท้แล้วครับ บ่ธรรมดาด้วยนี่
โอ้
มันเป็นเรื่องง่ายเนาะขึ้นภูนี่เนาะ นี่ครับ ไปไหนเลยดิ โอ้เป็นระบบของมันที่สนะ
โอ้ยรถดับอ่ะ
จอดยังครับจอดยัง
รอเหรอครับ
เตี้ย
รอเหรอครับ
โอ้
พร้อมแล้วบ่ไป
ด้านนี้ก็เป็นสวนมะม่วงเนาะ
ชมวิวไปนั่งครับ
ชมวิวไปนำครับดอกไม้งามๆดอกไม้ข้างทาง โอ้คักเขาหนาเลย หวยไผ่ทนคือเจ้าเลยละ
น่าขึ้นก้อนหม้อเราพวกนี้ขี้ไล่ใช่ปะ
หวยไผ่ทนคือเจ้าเลยละมือนี่ หวยไผ่ทนคือเจ้าเลยละมือนี่
โอ้ เฮียมันจน
โอ้ ไหนวะนะ ไปไหน ไกลป่ะ ไกลป่ะ
ไปเลยไม่งอนแล้ว
โอ้ไกลอีหลีครับพี่น้องเอ้ย จะกิโลวะนะ ประมาณ10 กิโลป่ะ ยามลงก็ง่ายครับยากแต่ตอนขึ้น อยู่ข้างเทิงก็จะมีกังหันลมพร้อมนะครับ ไหนวะนะ
โอ้ได้ไปแล้ว
ฮะ
ได้ไปแล้ว
ห่วยคือดับดูเถอะ
ข้างน้ำอ่ะ
โอ้
เครื่องดับบ่
ภูเขาอีกตัวนี้
วิวงามเลยวิวงามเลย
ครับทั้งเทิงก็จะเป็น กังหันลมครับ ด้านนี้ก็จะเป็นภูเขา
ผมมากินบ่เกี่ยวกับรถดอกนี่คนหิว
โด อันนั้นมินบ่เอาขวดน้อยท่านบ่ เบรกก็ติดเพราะเบรกเว้ย แม่มันน่ะ
มาเพื่อหิว
จอดเท่าเมื่อยครับ
โอ้ยพัก3 ยก 4 ยกแล้วนี่ยกที่4ดับก่อน มาสู่พักนั่นพุ่นน่ะ
จักรยานก็ ตามสภาพโอ้กังหันลมก็ดีนะ
ลมมา
เอามันก็ อันหมุนอันบ่หมุน
ตัวหนึ่งมันหางเด้ สองตัวมันหาง
เห็นบ่
มันห่างตัวเล็กๆวนตัว
ของเงี้ยท้องเอานี่ละครั้งแรกเราขึ้นเขาอ่ะ
ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกหลังจากถือกบูม
โอ้ยอันนั้นก็ครั้งแรกคือกันขั้นนั้นก็ได้
เกี่ยว
ครั้งแรกหลังจากถือกส้นมาเนาะ
ขั้นนั้นก็ครั้งแรกคือกัน
เรียก
ออกจากข้างทางได้หัวหน้าเอ้ย เนี่ยมีประวัติอยู่
มันยังหรอ มันเตียงอยู่มันเย็นอยู่นี่ โอ้จะคิดกินข้าวด้วย ปลาล้าเลยว่ะ ค่อยเราเสียกมัดที่ท้ายรถใหญ่นี่แล้วลากไปบ่ดีเลย
แล้วตกใจแล้วว่าตำรวจเนี่ยแล้วเรากำลังสะลอ
มันย่านเลยเห็นเสี่ยวตำรวจตอนนี้ตำรวจนอกเครื่องแบบสูงจักรยานขึ้นเขาอย่างสบายแล้วเนาะ
ตำรวจ ตำรวจอันตำรวจบ้านนะเนี่ย
ไอ้ท้องไปเบิกนี่คือเลยสุดส่งแบบนี้ส่งตำรวจน่ะเกิดบ่แม่นในท้องไปเบิ่งรถน่ะ
ตำรวจทางหลวงบ่
ใส่หมวกใส่นั่นคือน่ะ
ตำรวจทางหลวงบ่
เออ
บางขั้นนี่สีสะลอบ่
ลองเจ้าไปทำท่ายืน มาอยู่ข้างทางโน่นน่ะจอดเลยล่ะเอ๊ะเลยล่ะ
โอ้สะลออีหลีโอ้สะลออีหลีไป
เดี๋ยว
ตายสุดทางเนาะรถก็ได้เนาะ ตายสุดทางครับพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันดับปิดไว้ก่อนดับปิดไว้ก่อน
ระยะทางจักกิโลหัวหน้า8ป่ะ
โอ้ยเป็นแบบรถกำนัน
โอ้ย10 พุ่นละครับผม
10 พุ่นเดียวโอ้
บอกว่า
แบกที่ไหน
ย
ลองถอดแบตขึ้นมาดูถอดแบตเป็นขึ้นรถกำนันแต่เวลาบิดน่ะมันดับน่ะ
ครับผม
ถอดแบตขึ้นถอดแบตทางลงมาหัวหน้า
เออเป็นแบบรถกำนันแต่น่ะเปิดติดเวลาบิดแล้วมันดับน่ะ
รถอยู่ในประกันบ่ต้องย่านนะ
รถกำนันคันเก่านั่นบ่
ผมบ่อยากให้มันสอบนะ ให้ประกัน
เปลี่ยนคือจังรถกำนันนั่นน่ะเปลี่ยนแบบนี้เลยรถกำนันตะกี้น่ะ
จวด
อู้ คือเก่า
จวดจาดฟาดเบิ่มเพิ่งกำมนาด
คือเก่าล้อกันล้อกัน
ดีแต่ว่าอันนี้นี่มันเครื่องมันตับแต่ว่าไฟมันมีอยู่น่ะ
โอ้ย่านลาบอยู่ดอกครับบานนี้บ่กล้าขึ้นมาดอกเนาะหัวหน้าเนาะ
แต่มันบิดบ่เป็นซื่อ โอ้มาติดนั่นไปมาติเว้นจนตกเว้ย
ลาบว่ามันตอนแมวแล้วครับพี่น้องมัน
เอาจนโทรมาถามเนาะว่าที่มา5 โมงเนาะ
ชั่วโมงแล้วเนี่ย
6 โมงแล้วเนี่ย
พูดนะชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ใช้เวลาในการเดินทาง6 ชั่วโมงนึงคุณว่าน่ะ ปกติ20 นาทีน่ะ
ไปกลับแล้วเนาะ
ไปครับพอกันอยู่ในฟาร์มเพิ่นครับบันไป วิวงามๆครับผมโอ้สุดยอดหมู่บ้าน ไหวนี่ก็วิวงามๆกันตัวนี้
เรื่องงามครับ
<laughs> นะครับบรรยากาศนะครับอยู่ในหมู่บ้านอาหรับครับผมหมู่บ้านแขก ก็เทิงภูเขาก็มีหมู่บ้านด้วยกันครับพี่น้อง
ใต้เปิดขึ้นมาเนี่ยดับปุ๊บ
ได้แล้วบ่ดีแล้วบ่
เอ้ย
ไปสิไปต่อให้สิพ่อซ้ำนี่บาดนี้
ไม่ไปต่อแล้วครับแต่เศร้าเมื่อยก่อนเลย
โอ้เพื่อสิฮอดเนาะครับเนาะโอ้ขากหลาย
ตัวที่ฮอดครับ
โอ้ยแบบนี้มันมีรถสำรอง2
ร้านไป
คัน
แบบนี้ต้องมีสำรองคือหัวหน้าปลาเกียวละบาดน่ะ
ไม่แบตสองสิอันดีเลยนะ
มันบ่แม่นแวดสองมันต้องรถสองคัน
เก้าแล้วจวด
รถหม อต้องมีพ่วงอีกหมอนึงแบบหมอนี่ห้อนปิดหมอนี่มาเปิดอีกหมอนึง
แบต
บื้อเลย
ระบบสล
ถอดหมอเปลี่ยนเลยมาถอัดหมอเปลี่ยนเลย
บหมอนะ
บ่มันเป็นน้ำแปลงมันหม้อแปลงมัน
หมอแปง
ทางดุมพุ่นน่ะ
ค่อยใส่
เป็นน้ำหมอแปง
มันของไอ้ท้องก็จวด
ฮอดเลยเต้ นี่เต้มองพักเขาเจ้า โอ้คือดีแท้วะ คือดีแท้วะ อ้อมหัวกันมาจอกอย่างนี้ติเนี่ย โอ้
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมฝากเพิ่นพ่อน่ะ โอ้หัวหอมใหญ่เนาะ
โอ้ยอยากกินกันแล้ว
หัวหอมใหญ่กับกะหล่ำเนาะ
ทางไหนทางไหนเอาเก็บแล้วเนี่ย
เก็บครับ เก็บ
มันแล้วก็แย่อยู่
พังยังเนี่ยพ่อน่ะ
ฮะ
พังยังเนี่ย
ว้ายกันนั่นเด้ครับผมนะ
โอ้แนวใส่ลาบตัวนี้
ม่วงจักตีซะแล้วเนี่ย
แนวใส่ลาบตัวนี้
มิ่นตัวนี้
ต้นมิ่นเด้อพ่อน่ะ
เออนี่แหละ
ต้นเมืองดิ
มีฮอดบงมันตัวนี้
มินจน
มิ่น
โอ้ขอทา
ขอทาเนาะ
รุ่นนี้ตัวเขาไปเฮ็ดหมักฝรั่ง
เปปเปอร์มินต์
โอ้ยขึ้นมาจะเว้นยังไง รถตายเปลี่ยนกันตายรถอ่ะ
เอาไปเนื้อหลับข้างด้วย
ชิมมึงดูพ่อน่ะเป็นจังได
เอาไปเด็ด เอาไปปลูกในยังพันน่ะ
เอาดูเอาเนี่ยเอาเนี่ย
อยู่บ้านเขามันเป็นพันบักใบป้อมเนี่ย
เด็ดไปปลูก
คนละพันคนละพันกว่าบาทเท่าเด้
เด็ดไปปลูกบ้านเฮาดู
บ่อยู่แคมป์เขามันเป็นใบโค้ง
เด็ดไปปลูกแคมเฮาดูจะเหงาดู
ขอเพิ่นเหนียวก่อนนี่
โอ้ยไปรถในท้องน่ะไป
ขอเพิ่นจะตามที่ต้นไป
เอาตัว
ไปเนียบอยู่ต้นมะฮุงเนาะ
สิขอหยังเด็ดเอาโลดตัว
แก่เนี่ย
ขอเพิ่นก่อน
เพิ่นให้อยู่แล้วล่ะ ดึงเอา
นี่ขอเพิ่นก่อน
ลาบ
โอ้ย ดึงเอาโลดพุ่นน่ะบักหลายหนึงพุ่นน่ะ
ใบมัน พอเขาจะเอารถตรงนี้มาตัดเอา คนน่ะบักพริกรู้ว่าเป็นดกแท้
ใส่
พูดว่า
โอ้กี่พันเด
ปาดบักพริกหยังคือเป็นแนวนี่
ขี้หนูพริกขี้หนู
ดกหลายจนต้นตายปาดโธ่
พริกขี้หนู
บักพริก
โอ้หน่อยหน่อยเนาะ
หน่อยๆเป็นตาเผ็ดครับ
อร่อยพริกขี้หนู
ว่าเป็นตะดกคักเนาะ
โอ้เปลี่ยนทุกอันนั่นน่ะ
เอาแม่หัวหน้าถึงเอาแม่ นะครับฮอดแล้วครับฟาร์มไก่จุดมุ่งหมายของบ่าวทองคำ
พระเจ้าไม่ว่าสมพัก ไม่ว่าสมพัก
สองสามต้น
เอาเนี่ย ตัดเอาเงามันน่ะ
ปาดไปเหน็บ
เงาอย่างเงี้ยน่ะ
มันหอมดีกว่าของเฮาเด้น่ะ
เออของเขามันพันใบหยาบเลย
ของเพิ่น หยอดมันจะอ่อนดีเนาะอ้วนดีเนาะ
ว้ายว่าแล้วเนาะมึงนะคืออะไรแค่ งามคนน่ะแค่ต้นมึงงี้แค่
เอาไปเอาไป
งามเลยข้างในแค่
เอาไป
ไปหลายรถ
พอนี้ ข้าวเดี๋ยวได้แพ้ไว้นี่
แพ้ว่ามันโควิดแล้วติ โอ้คัก
ใส่ของเมื่อปลูกแล้ว
ได้บ่าวทองคำแล้วก็ได้แนวมาปลูกเนาะ
อะไรเงี้ยเมื่อปลูกแล้ว
ก็ได้เมื่อแล้วครับพี่น้อง
ไปถ่ายอยู่หมองคุณก็ได้
กลับแล้วครับ
ฟาร์มงัวน่ะ
คอยไปนำกันนี่ละ ไป คือ ก็ได้แนวไปอยากไปกินเล็กๆน้อยๆครับผมแลกเปลี่ยนกัน
ความให้เขาเขาอะไร
ตอนลงก็คือสิง่ายเนาะหัวหน้าท้องเนาะ ตอนลงนี่เบรกบ่ดีบ่กล้าลงเลยครับ บ่แม่นข่อยสิได้เข่งเบรกมาอยู่บ่นี่ <laughs> เบรกบ่หลายนี่เบรกบ่อยู่นี่ ครับตอนขึ้นนี่ขึ้นเขาตอนลงนี่เบรกต้องดีครับพี่น้อง
ปั๊มไก่ เจ้าใส่ไปแผงให้ดูดิ
แผงอันโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ครับอยู่ทางหลังคาฟาร์มไก่ เพิ่นก็จะผลิตไฟฟ้า ไว้ในใส่ในโรงเรือนนำครับ ชมบรรยากาศยามมื้อแลง ขึ้นมาแต่5 โมงตอนนี้ก็บ่แม่นสิทุ่มหนึ่งแล้วบ่หัวหน้า โอ้ถังหัวอาหารตินี่ โอ้ คำมับบ่หัวหน้ามื้อนี้ คำมับครับมาแม่หัวหน้าตั้งแต่เขาจะมาทางพี่ ตั้งแต่เขาจะลงทางนี่ จักแล้วถาเขาเจ้าตัว
ขายอยู่นี่ละ เพราะว่าเกิดเป็นเกิด
ครับในคลิปนี้หนุ่มอุบลลูกอีสานก็สิ ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับ ฮะ ขึ้นแล้วก็สิหายหัว <laughs> ครับก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับ อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนครับผม